จากกรณีที่รัฐบาลไทยส่งชาวอุยกูร์กว่า 40 คนกลับประเทศจีนเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามคำขอของรัฐบาลจีนจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางต่อมารัฐบาลไทยนำโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ต้องออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศและยืนยันว่าชาวอุยกูร์ทุกคนที่ถูกส่งตัวกลับจีนนั้นปลอดภัยดีและกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวเนื่องจากรัฐบาลจีนการันตีบุคคลเหล่านี้ไม่ได้กระทำผิดร้ายแรงตามที่มีการนำเสนอข่าวไว้ก่อนหน้านี้ต่อมาเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 สำนักข่าว AFP รายงานว่าจากกรณีดังกล่าวนานาชาติออกมาประณามการกระทำของประเทศไทยอย่างรวดเร็วต่อการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีน
ตื่นขึ้นมาแม่งจะแทบจะสิ้นหวังนะพี่น้องรู้สึกสิ้นหวังไหมดูนายกตอบคำถามสิ้นหวังไหมล่ะ ฝ่ายค้านบอก อ้าวอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับลุกหนีไปแล้วลุกหนีไปแล้วโอ้โหองครักษ์หน้าม้าโวยวายต้องถอนนะพูดคำว่าลุกหนียังไม่ได้เลยอย่าไปแตะต้องคุณหนูแบบนั้น อย่าไปแตะต้องคุณหนูแค่บอกว่าลุกหนีมันก็ลุกจริงๆแล้วก็เดินเดินออกไปเขาก็ใช้คำสั้นๆว่าลุกหนีฝ่ายค้านก็บอกโอ้ไม่ได้ต้องถอนนะจังซี่ต้องถอนจังซี่ต้องถอนครับ หน้ามงหน้าม้าองครักษ์กันใหญ่ละกลายเป็นแตะต้องคนหนูอะไรไม่ได้เลยนะพอนายกอะไรพูดมีคนชงหวานตอบหวานทำเพื่อประชาชน อะไรพูดอยู่สองสามคำตอบเสร็จเดินลุกหนีเรียบร้อย ปรบมือกันใหญ่เลยยกยอปอปั้นคุณหนูกันใหญ่เพราะอะไรเป็นลูกสาวคุณทักษิณ ถ้าบ้านเมืองเป็นแบบนี้เราจะยังไงล่ะครับแตะต้องอะไรนายกไม่ได้เลยพูดอยู่คำสองคำไปแล้วเขากำลังจะให้ตอบกระทู้ต่อไปก็ นะ ท่านนายกก็เดินไปเขาก็ใช้คำว่าเดินหนีก็คือเดินจากไป นะ walk away เดินจากไปแค่พูดเดินหนียังไม่ได้เลยอะไรจะขวัญอ่อน อะไรจะขวัญอ่อนขนาดนั้นนี่คือบ้านเมืองเรานะแตะต้องอะไรเขาไม่ได้เลยคุณหนูยิ่งกว่าไข่ในหินนะก็เป็นลูกสาวคุณทักษิณใครๆก็มองว่า นะการบริหารประเทศทุกวันนี้ก็คุณทักษิณบริหารส่วนลูกสาวก็เหมือนกับ เอาความคิดเอาประสบการณ์ของคุณทักษิณมาใช้ในการบริหารประเทศบางคนก็เรียกว่าเป็นร่างทรงบ้างเป็นนอมินีบ้าง เป็นตัวแทนบ้างก็แล้วแต่อันนี้เป็นความเชื่อของประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์นายกได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวมาฟ้องหมิ่นประมาท นะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลไม่ต้องมาข่มขู่นะวิพากษ์วิจารณ์นายกวิพากษ์วิจารณ์อดีตนายกทักษิณแล้วจะมีคดีหมิ่นประมาทไม่มีแล้วครับศาลยกฟ้องหมด เพราะคุณทักษิณเนี่ยทำตัวเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายก เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความเชื่อ แม้กระทั่งคำพิพากษาของศาลคดีที่ มีการฟ้องร้องคุณศรีสุวรรณที่ศาลยกเนี่ยก็มันพฤติกรรมต่างๆคุณทักษิณเหมือนเป็นผู้บริหารประเทศ เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ นะครับเราไม่ต้องไปเกรงใจเกรงกลัวไม่ต้องกลัวติดคุกหรอกวิจารณ์นายกว่าลุกหนี ติดคุกเหรอวิจารณ์นายกว่าความรู้ความสามารถไม่ถึงติดคุกเหรอไม่มีครับ คำพิพากษาฎีกาที่ผ่านมาก็การวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสำคัญบุคคลสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องความรู้ความสามารถความประพฤติไม่มีความผิดครับ เช่นเราวิพากษ์วิจารณ์ว่านายกคนนี้ความรู้ความสามารถไม่ถึงประสบการณ์ไม่ถึง นะ หนีการประชุมสภาไม่ยอมตอบกระทู้เป็นนายกมาตั้งนานไม่ยอมตอบกระทู้ หลบเลี่ยงหลบหนีอะไรต่างไม่มีความผิดครับ เพราะนายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสำคัญเป็นคนที่อาสามาบริหารประเทศก็ต้องตอบกระทู้นะครับ เราเป็นนายกรัฐมนตรีเวลาใครก็ถามอะไรก็ต้องตอบไม่ใช่ว่านะให้เจ้ากระทรวงนั้นกระทรวงนี้ไปตอบแล้วเราจะเป็นนายกทำไม เราไปนั่งทำไมหัวโต๊ะมันเหมือนเป็นแค่ตายางมาคอยประทับหรือไง อย่างนั้นไม่จำเป็นต้องมีนะครับเพราะว่าเป็นนายกแล้วคุณไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีภาวะผู้นำ คุณจะเป็นทำไมความรู้ความสามารถไม่มีตอบอะไรไม่ได้ นะไปนั่งหัวโต๊ะ นะครับนะเป็นลูกสาวคุณทักษิณอย่างเดียวเหรอนะครับคุณต้องแสดงวิสัยทัศน์ความรู้ความสามารถประสบการณ์เดี๋ยวเวลาเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาจะอภิปรายเรื่องส่วนตัวของคุณ นะครับว่าคุณทำงานทุกวันนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติหรือเพื่อประโยชน์ของครอบครัวของคุณเองหรือตัวคุณเองคุณต้องตอบคุณจะไปให้ รัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ตอบได้ไงมันเรื่องของคุณถามเกี่ยวกับเรื่องพ่อคุณ นะสมมติเขาถามว่าพ่อทักษิณเนี่ยเป็นคนบริหารประเทศแทนคุณหรือเปล่าแม้กระทั่งเนี่ยคุณกำลังจะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยฝ่ายค้านเขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยจุดอ่อน นะคุณกลัวกลัวกล้ากล้าเนี่ยเขาก็ เขาเรียกอะไรอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณคนเดียวเลย พูดง่ายลุมถึงคุณคนเดียวให้ร่วงไปเลยเห็นนะพ่อคุณก็เดินทางเข้าบ้านพิษณุโลก นะไปนัดพวกนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลมารวมตัวกันว่าจะตอบโต้ยังไงเขาก็มองว่าอะไรประเทศนี้บริหารโดยพ่อคุณไม่ใช่ตัวคุณ นะครับต้องมีองครักษ์มีอะไรต่างๆผมว่าเนี่ยการอภิปรายครั้งนี้ มันจะเห็นเลยวุฒิภาวะภาวะผู้นำของนายกอิงเนี่ยมีไหมผมว่างานเนี้ยหนาว นะไม่ต้องเปิดแอร์แยะแล้วแกก็หนาวสั่นในงานเนี้ยพรรคประชาชนเนี่ยเขาเอาตายมันจะเห็นเลยว่าคุณควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไหมคุณต้องแสดงสติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์วิสัยทัศน์ในการแก้ปัญหาประเทศ นะครับตอนนี้เศรษฐกิจตกต่ำ นะแรงงานตกงาน นายจ้างอะไรต่างเจ๊งหมดอุตสาหกรรมแย่ความสามารถในการแข่งขันการส่งออกสู้ไม่ได้เลยนะอัตราการเจริญเติบโตคุณสู้ประเทศเวียดนามไม่ได้เวียดนาม 8% ของเรา 2% กว่ารายงานเศรษฐกิจเนี่ยผมไปอ่านมาหมดแล้ว ผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยแต่ผมไปอ่านมาแล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยข่าวแบบนี้ไม่มีเรา 2% กว่าเวียดนาม 8% นะเป็นไงเราไปสู้ประเทศไหนในอาเซียนได้เหลือแต่อะไรลาวพม่าเวียดแล้วก็ กัมพูชาแค่นั้นเอง จะแก้ยังไงนะไม่ใช่บอกว่าเราจะมีมาตรการเร่งรัดให้เศรษฐกิจดีขึ้นใครๆก็พูดได้ผมก็พูดได้อย่างนี้ไม่ต้องมีนายกคุณต้องอธิบายแล้วคุณจะทำยังไงเพราะคุณเป็นหัวหน้ารัฐบาล นะคนตกงานเนี่ยเรียนจบมาแล้วเนี่ย300,000 กว่าคนไม่มีงานทำเนี่ยรายงานมาล่าสุดเนี่ยคุณจะทำไง นะครับมิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมืองคุณจะทำยังไงนะฝ่ายค้านเนี่ยถ้าเขาไม่บอกไม่กลด่าคุณเนี่ย คุณจะไปตัดไฟฟ้าไหมล่ะ จะตัดน้ำมันไหมล่ะจะปิดชายแดนไหมก็เพราะอะไรเพราะฝ่ายค้านเขาเล่นไปจีนเทาบุหรี่ไฟฟ้าเต็มบ้านเต็มเมือง คุณจะแก้ปัญหาไงคุณแสดงสติปัญญาออกมาถ้าคุณแสดงไม่ได้ประชาชนก็รู้แล้วสมัยหน้าปี70ใครจะเลือกคุณ มามันก็เป็นที่มาของการเปลี่ยนตัวนายกซึ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็อยากจะเป็น นะซึ่งสมัยหน้า นะฟังจากเสี่ยหนูพูดอาจจะเป็นสมัยสุดท้ายของเขาที่จะเล่นการเมืองก็สมัยหน้านายกอาจจะชื่ออนุทินชาญวีรกุล นะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ไม่อยากก็อยากจะได้คนของพรรคเพื่อไทยก็นี่แหละ นะคุณอิงเนี่ยแหละจะมาเป็นนายกต่อแต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านคราวนี้เนี่ยก็ล่วง เพราะประชาชนก็จะดูเลยว่าคุณจะตอบคำถามได้ไหมเพราะเขาอภิปรายคุณคนเดียวเลย ดูซิว่าคุณจะมีสติปัญญามีไหวพริบ นะ นะจะจนมุมไหม ถ้ามันดูแล้วมันไปไม่รอดมันก็จบแล้วงานเนี้ย ผมมองนะฝ่ายค้านเนี่ยเอานายกอิงตาย เพราะว่าฝีปากข้อมูลพยานหลักฐานเนี่ยของพรรคประชาชนเนี่ยเขาแน่น เพราะพรรคนี้เนี่ยเขาเป็นพรรคที่อุดมการณ์สูงทำการบ้านเต็มที่เขาซัดแต่ละเรื่องในล่วงหมด ดูรังสิมันต์โรมก็ซัดเรื่องไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้มิจฉาชีพเนี่ยเขาซัดล่วงเลย ข้อมูลเขาลึกเขามีหมดตอนนี้เขาก็จะให้ออกหมายจับไอ้ผู้นำกะเหรี่ยงอยู่ นะแต่ว่า DSI จะกล้าไหมนะอัยการประเทศไทยจะกล้าไหม กล้าไหมล่ะจะออกหมายจับผู้นำกะเหรี่ยง นะครับที่เนี่ยเขาเชื่อว่าเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระบวนการ มิจฉาชีพไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กล้าไหมล่ะเขาบี้เขามีข้อมูลแบบเต็มที่ เขากดดันจนรัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะต้องไปไงปลดคนนั้นย้ายคนนี้เยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดไม่มีฝ่ายค้านเนี่ยแม่ก็เป็นไงทำมาหากินกันสบาย ไฟฟ้าก็ไม่ตัดมาป่านนี้ ถ้าไม่มีรังสิมันต์โรมเนี่ยข้อมูลเขาแน่นผมเชื่อว่า นายกอิงเนี่ยตอบไม่ได้หรอก นะผมว่าแกไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่าแกงานเนี่ยผมว่าช็อก คา อะไรเขาเรียกคาสภาเดินหนีก็ไม่ได้ด้วยเพราะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณจะมาตอบคำสองคำแล้วเดินหนีได้ไหมไม่ได้ถ้าเดินหนีคุณจบเหตุเลยประชาชนตัดสินเลยว่าคุณไม่ตอบคำถามที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เขาจะถามไปถึงครอบครัวคุณที่ดินต่างๆสนามกอล์ฟเอาพายคุณจะตอบได้ไหมนะที่ธรณีสงฆ์ซื้อมาได้ยังไงกี่ต่อกี่อะไรต่างๆครอบครัวคุณเรื่องชั้น14พ่อคุณทำไมไม่ต้องไปนอนเรือนจำทำไมไปนอนชั้น14อะไรต่างนะเกี่ยวกับอิทธิพลทางการเมืองหรือเปล่านโยบายต่างๆมาจากพ่อคุณไหม นะมีการครอบงำหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆ เยอะแยะ นะรวมถึงการที่ว่าจะแต่งตั้งบุคคลที่มีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยอย่างตอนนี้รัฐบาล ก็ไปไง ส่งฝ่ายกฎหมายอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยไปยังศาลรัฐธรรมนูญอยากจะถามว่าซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยแปลว่าอะไรขอบเขตเพียงใดนะก็แสดงให้เห็นว่าอะไรรัฐบาลกำลังจะพยายามจะแต่งตั้ง คนที่มีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตหรือเปล่าเขาสงสัยเช่นอยากจะแต่งตั้งคุณธรรมนัสกลับมาหรือเปล่าอยากจะแต่งตั้งคุณชาดากลับมาหรือเปล่า เลยไปแบบทำหนังสือไปสอบถามตีความกับศาลรัฐธรรมนูญ นะครับอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่า คุณจะแต่งตั้งคนที่โปร่งใสเนี่ย คนที่ใสซื่อใสสะอาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่มีเรื่องร้องเรียนไม่มีคดีเนี่ยคุณจะไปปรึกษาศาลรัฐธรรมนูญทำไมจะไปตีความทำไมจริงไหมครับพี่น้องครับประชาชนกินข้าวเขามองออกว่าคุณกำลังจะแต่งตั้ง นะบุคคลสำคัญทางการเมืองหรือเปล่าเช่น นะอดีตรัฐมนตรีคุณชาดาอดีตรัฐมนตรีคุณธรรมนัสหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณจะแต่งตั้งคนที่โปร่งใสใสซื่อเนี่ยคุณจะไปต้องทำไมต้องไปส่งตีความซื่อสัตย์สุจริต นะอย่างอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยก็เป็นอาจารย์สอนผมนะที่รามคำแหงแกเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์สมัยผมเรียนเนี่ย ผมเรียนจบรามตั้งแต่ปี 2527 นะเรียนตั้งแต่ปี 24 อาจารย์ชูศักดิ์เป็นคณบดี อาจารย์ก็รู้ดีนะครับซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แปลว่าอะไร อาจารย์ก็ไปเทียบเคียงกับคุณสมบัติของปปชที่ปปชเนี่ยต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใครที่มีเรื่องร้องเรียนมีเมียน้อยอะไรต่างเนี่ยมันเป็นกรรมการปปชไม่ได้หรือเป็นประธานปปชไม่ได้แต่ยุคนี้มันเป็นได้ไหมล่ะมีเรื่องร้องเรียนน่ะประธานปปช คำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ก็คือมองด้วยสายตา ประจักษ์ก็คือประจักษ์พยานมองแล้วรู้เลยในคนดีไม่ใช่คนนี้เป็นไงเคยมีคดีเคยติดคุกคดีพยายามฆ่า นะค้ายาเสพติด ฉ้อโกงจ่ายเช็คเด้นลักทรัพย์เนี่ยแบบเนี้ย มันประจักษ์อยู่ในตัวแล้วคนแบบนี้ก็คือคนที่มีมลทินหรือเปล่าผมว่าอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยสอนกฎหมายมาทั้งชีวิต อายุแกเท่าไหร่70 กว่าแล้วมั้งแกน่าจะรู้นะ ไม่ต้องไปส่งตีความหรอกอาจารย์นะยกมือไหว้อาจารย์เลยผมในฐานะลูกศิษย์นะอาจารย์เนี่ยพอมาเล่นการเมืองวิธีคิดแกก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้าง สมัยเป็นอาจารย์ก็สอนโดยอิสระ อะไรๆก็คุณธรรมนำกฎหมายนะแต่พอเรามาเป็นนักการเมืองเราก็ต้องรู้ว่า นะพรรคเราก็มีนโยบายแบบนี้ นะอาจารย์ชูศักดิ์มาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกดูแลกฎหมายก็ต้องดูว่านโยบายพรรค มาประกอบในการตีความหรือเปล่าไม่รู้ว่าอาจารย์ชูศักดิ์เปลี่ยนไปหรือเปล่าผมไม่ทราบด้วยความเคารพ นะครับนะพี่น้องประชาชนคิดว่าสิ่งที่พี่เดพูดเป็นไงล่ะ แล้วพี่เดย์ตรงไปตรงมานะคนดูไม่ต้องเยอะล่ะแต่ขอให้คนดีคนที่สนใจบ้านเมือง นะพี่เดย์เนี่ยแกตรงไปตรงมานะเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่เข้าใจว่าอาจารย์ชูศักดิ์ในนามของรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลแพทองธารชินวัตรจะส่งไปจะตีความทำไมซื่อสัตย์สุจริตเป็นยังไงไม่ซื่อสัตย์เป็นยังไงเราไม่รู้นะครับพจนานุกรมก็มีครับ นะซื่อสัตย์ก็คำว่า ไม่ซื่อสัตย์ก็คือโกง ไม่ตรงไปตรงมานะผิดศีลธรรมผิดกฎหมายทุจริตแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ตรงไปตรงมามีประวัติด่างพร้อยเนี่ยมันไม่ซื่อสัตย์หรอก นะประวัติไม่ดีเอามาทำไม อดีตสะท้อนปัจจุบันปัจจุบันสะท้อนอนาคต นะอดีตเคยทุจริตเคยคิดชั่วปัจจุบันมันก็เป็นไงก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย ที่มายังไงก็ปัจจุบันอย่างนั้นอนาคตก็ไปบางคนก็บอกว่าอดีตเป็นโจรปัจจุบันก็หัวหน้าโจรอนาคตก็มหาโจร
Music.